ก็ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ หมาย ทั้งแบกทั้งหามครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ เบ็ด อยู่ในรถครับ แล้วก็ อุปกรณ์ครับ ทั้งร่มทั้งเต็นท์ครับ ของที่เห็นอยู่นะครับท้ายรถเนี่ยครับ เราต้องแบกครับ แบกไปที่ไหนครับนู่นครับ นี่ครับ แบกไปที่หมายนี้นะครับ หมายทั้งแบกทั้งหามครับ แบกไปที่หมายนี้เลยครับ น่าจะมีที่อยู่นะครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ก็วันนี้ตั้งแต่ลงมานะครับ ประกอบเบ็ดเสร็จ ปลาไม่ค่อยเข้าครับวันนี้ อาจจะเป็นที่แบบคนเยอะก็ได้ครับ ตีเหยื่อหลายเจ้าหลายค่ายครับ ตีอัดตีอัดตีอัด ไม่รู้ว่า ใครเป็นใครครับ ปลาเลยหยุดกินไปเฉยๆครับ แปลกมากครับวันนี้ โอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันหยุดของผม ก็ได้มีโอกาสครับ ออกทริปตกปลาครับ หมายทั้งหามทั้งแบกครับ ตั้งแต่ตรงทางโค้งนะครับนี่ครับ ใครจะมานะครับ แนะนำให้เปลี่ยนหมายนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้ นักตกปลาเยอะมาก ส่วนตอนนี้ผมครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ เบ็ดมา5คัน โอเค นี่เป็นเวลา6 โมงครับ ไปลองดูกัน
ชึบ
ก็สวัสดีครับ ภาพ ไม่มีนะครับ เนื่องจากปลากินกลางคืนและเช้ามาผมก็ได้เก็บเบ็ดกลับครับ
ออกดิ
คนถ่ายก็แกล้งผมครับ